ครับสำหรับงานนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างสน.จักรวรรดิโดยกตตรสน.จักรวรรดิและเขตสัมพันธวงศ์โดยที่ปรึกษาคุณแววตาสอนสุภาพได้รับความอนุเคราะห์และเชิญคุณชัดตลาดไทยและคุณอรุณฟาร์มจระเข้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มาร่วมกันแจกเนื้อจระเข้500 กิโลและได้ร่วมกันฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อโคโรนาหรือโควิดนะครับในเขตท้องที่สำเพ็งในเขตท้องที่เขตราชวงศ์ถนนราชวงศ์ถนนทรงวาดถนนเยาวราชนะครับในเขตท้องที่สัมพันธวงศ์โดยงานนี้คุณชัดซึ่งคุณชัดตลาดไทยซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับคุณแววตาสอนสุภาพที่ปรึกษาของเรานะครับได้นำคุณอรุณฟาร์มจระเข้ที่อยุธยาได้มาช่วยนะครับงานนี้ทำให้คนในท้องที่สน.จักรวรรดิและคนในท้องที่เยาวราชลดความตระหนกในการกลัวโรคโคโรนาขึ้น ลดไปมากเพราะฉะนั้นงานนี้กตตรสน.จักรวรรดิและที่ปรึกษาสน.จักรวรรดิรวมทั้งเขตสัมพันธวงศ์ขอขอบคุณคุณชัดตลาดไทยและคุณอรุณฟาร์มจระเข้มากๆโดยเฉพาะเจ๊แววนะครับเจ๊แววสำเพ็งหรือว่าคุณแววตาสอนสุภาพที่ทำให้งานนี้สำเร็จรุ่ร่วงด้วยดีขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขใครที่มีเงินมีทองหรือว่ามีอำนาจมากกว่าหรือว่ามีมากกว่าคนอื่นก็เผื่อแผ่กันให้ช่วยคนที่ลำบากกว่าเราจะผ่านโรคโคโรนาไปให้ได้ประเทศไทยต้องอยู่ได้ทุกคนต้องรอดปลอดภัยครับขอบคุณมากครับ